คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะนะคะใครมาไม่ทันสีขาวมารับชมกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z X Series ตัวพิเศษค่ะ ชุดแต่ง X Series รอบคัน ไมล์สี่หมื่นเกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยไมล์น้อยขับมือเดียวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นสีดำนะนะ การันตีสภาพเดิมผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสองพัน รับรายได้ สองหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ในที่คลิปเต็มจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ มารับชมคลิปนี้กันนะคะ ใครที่พลาด X Series นะคะ สีขาว คลิปนี้มารับชมสีดำเป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ ตัวชุดแต่ง X Series นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะ รู้สึกว่าป้ายแดงจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ด เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะคะ แต่ว่าเราขายเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ หมื่นสองพัน รับรายได้ สองหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบค่ะ อาชีพอะไรที่ไปง่ายพนักงานบริษัทข้าราชการค้าขายนะคะ เครดิตดี อัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้อีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวจะพารับชมรอบๆคันนะคะ ได้ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี มี warranty หลังการขายให้นะคะ หนึ่ง ปีค่ะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะคะ มี warranty หลังการขายให้ค่ะคุณลูกค้าคะ เดี๋ยวมารับชมรอบๆคันกันค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะ คันนี้ก็จะได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ได้ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟ daytime running light คันนี้นะคะเป็นรถเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็เข้ามาวันนี้เลยนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เก้า วันนี้ที่หนึ่งถ่ายนะคะ คือวันที่เก้าเดือนแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณลูกค้าขาต้องบอกวันไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามาดูคลิปเก่าๆเนาะนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ คันนี้นะคะโฉมด้านหน้านะ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำดูเท่ดุดันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงค่ะ ก็จะได้ลายสติกเกอร์ของตัว X Series ดูดุดันค่ะนะนี่สนใจทักเข้ามานะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลขับมือเดียวเข้ามาทดลองขับได้ คันนี้เรายังไม่ได้ปรับสภาพนะ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้ตอนเย็น เข้ามาช่วงเย็นเลยค่ะ เพียงแค่รู้สึกว่าน่าจะล้างแบบล้างหน่อยๆนะคะ ล้างเพื่อที่ให้เอามารีวิวนะ ก็แต่ว่ายังไม่ได้ชงยังไม่ได้แบบผ่าน คิว ซี สนใจทักเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ติดจองนะคุณลูกค้าขาคลิปนี้ที่หนึ่งรีวิวอยู่นะนะคะ รีบทักกันเข้ามานะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ ก็จะได้เป็นแม็กเดิมตามรุ่นของเขาเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแม็กตามรุ่นของเขาเลยนี่ค่ะ สี่ประตูยกสูง มาพร้อมบันไดข้างสีดำนะคะ แล้วก็ตัดขอบกับสีเทา อันนี้แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ แม็กหกรูค่ะ โลโก้ Isuzu ก็อยู่ตรงกลางชัดเจนเลย ยางอันนี้ก็เป็นปีเดียวกับตัวรถอยู่นะคะ ถ้าแตกลายงาหรือว่าตรงเนี้ยเราเปลี่ยนให้นี่ให้ดู รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ชงยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะนะคะ สภาพเดิมค่ะ การันตีเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเรารับประกัน หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีซื้อคืนและเล่มอยู่กับเราทุกคันค่ะนะคะ เราการันตีในส่วนของตัวรถนะคะ แล้วก็มั่นใจในส่วนของตัวเล่มค่ะนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะแล้วก็เล่มนะคะไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ เล่มอยู่กับเราทุกคัน ทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิวนะคะ มีเล่มทุกคันค่ะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ ที่เปิดด้านนอกนะคะ สีดำค่ะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมเบ้ากันรอยที่มีคำว่า X Series ค่ะนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะก็จะเป็นแบบ กุญแจอัจฉริยะนะคะ Smart Keyless นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอ่าเนี่ยค่ะ ตัวน็อตต่างๆ พี่ขา ใครอยากได้ X Series ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจ โทรหาสอบถามได้ ซื้อสดสอบถามได้ค่ะ น้ำหนึ่งบอกก่อนนะลูกค้าขารถมันเป็นรถบริษัท เรามีแวตค่ะ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เราไม่ได้รวมแวตนะ ถ้าอยากซื้อสดยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้ น้ำหนึ่งบอกในคลิปก่อนนะ บอกในคลิปก่อนเราพูดกันตรงๆไปเลยนะคะ หลายๆหลายๆท่านอาจจะได้ยินแล้วก็เออ ทำไมต้องมีแวตโทรมาคุยกันก่อนได้ค่ะนะคะ ก็ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ อ่ะนี่ให้ดูพวกตัวอ่าตัวน็อตต่างๆ นี่นะคะ สนใจยังไงทักเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ขาการันตีสภาพเดิมทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิวย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ เราขายความมั่นใจขายสภาพตัวรถค่ะนะอาจจะราคาจะแพงกว่าที่อื่นหมื่นสองหมื่นแต่เราขายความสบายใจให้ลูกค้าได้รถไปใช้ยาวๆให้ลูกค้าได้รถไปใช้ยาวๆค่ะนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะนะคะถ้าล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวหนึ่งมารีวิวนะคะที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วให้รับชมกันอีกทีนึงแต่คันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะอันนี้คือรถเข้าใหม่นะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยเพราะว่าเท่าที่น้ำหนึ่งดูนะคะด้านข้างอาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะเล็กน้อยนะคะเนี่ยอาจจะเป็นขีดรอยบ้างเดี๋ยวต้องลองเอาไปขัดทำความสะอาดสีดูก่อนนะคะไปขัดล้างทำความสะอาดดูก่อนอีกทีหนึ่งเพราะว่าเนี่ยค่ะตามซอกประตูต่างๆเนี่ยอ่าไม่ใช่สิ ตามซอกซุ้มล้อ <laughs> ต่างๆก็ยังแบบว่ามีคราบยังไม่ได้แบบว่าล้างยังไม่ได้ฉีดล้างช่วงล่างเลยนะคะก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะคะก็มีให้ครบ นี่ค่ะตรงด้านข้างตรงรอยต่ออ่ะ นี่ สนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ก็ sport bar ค่ะนะคะนี่ก็มี roll bar มาให้นะคะ ด้านหลัง ระบบไล่ฝ้า และตรงนี้ก็เป็นตัวกันกระแทกนะคะ ด้านหลังฝาท้ายก็มีสติกเกอร์นะคะ X Series มาให้มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะนะคะ มีลวดลายสวยเท่ ดุดันมาเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดดู รถเข้าใหม่นะคันนี้เข้าใหม่จริงๆเพิ่งเข้ามาวันนี้ วันนี้ถ้าใครติดตามน้ำหนึ่งนะ ก็จะมีกระบะนะคะ จะมีกระบะอ่ากระบะยกสูง เป็นแคป รีโวเข้ามาสีขาวเข้ามาหนึ่งคัน แล้วก็มีตัวเตี้ยเข้ามานะคะ มีตัวเตี้ยเข้ามาสองคัน มีตัวเตี้ยออโต้ด้วยนะ พี่ติดตามให้ดีนะนะคะ กระบะเอ่อตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นานๆเข้ามาทีนะ พอๆกับ X Series เลยนะคะ X Series นานๆเข้ามาที เข้ามาที อ่ะนี่ให้ดูด้านข้าง แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็ได้ชุดแต่งของเขาเลยนะคะ ชุดแต่งกรอบไฟเนี่ยค่ะ เป็นตัว D-Max เท่จริงๆ คันนี้ค่ะ การันตีสภาพเดิมทุกคันพี่ค่ะ ถ้านำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานนะ ว่าเฮ้ยคันนี้มันตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมานำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนค่ะ มาดูได้ค่ะ มาทดลองขับเลยนะคะ น้ำหนึ่งอยากให้มาทดลองขับมาดูสภาพรถกันดีกว่า อ่ะนี่กันชนท้ายสีดำนะคะ ก็มีตัว X Series แล้วก็มีคำว่า D-Max อยู่ ก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ ดูใต้ท้องรถกันบ้าง นี่นะคะ ยางอะไหล่นะคะ ก็มีใส่ให้ค่ะ ไมล์สี่หมื่นเจ็ดพันโล หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ก็ได้ชุดแต่ง X Series ใครที่กำลังรอ X Series อยู่ที่มาไม่ทันสีขาวนะคะ มาไม่ทันสีขาว อ่ะ ก็มีสีดำ เดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะนะคะ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ นี่ ด้านหลังนะคะ ก็มีแอร์หลังนี่ ก็มีคู่มือนะคะ กระเป๋ามีสองฝั่งเลย เนี่ยค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ อ่ะ นี่ก็มีที่เท้าแขน มี อ่า ที่วางแก้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหนึ่งดึงตรงนี้ ให้ดู อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็จะอยู่ใต้นี้นะคะ อยู่ใต้นี้ อ่ะ ให้ดู มีอะไร มี <laughs> ที่ดูดฝุ่นด้วย สนใจทักเข้ามานะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่ นี่นะคะ ด้านหน้าเบาะก็แบบทรงสปอร์ตถุงลมนิรภัยสองใบ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยนะคะ อ่า มีฟังก์ชันซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้ก็หุ้มหนังเดินตะเข็บได้สีแดง นะ ตรงนี้ก็จะเป็น Isuzu เนี่ยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ให้ดูรถไม่ช้ำค่ะพี่ขา รถไม่ช้ำตัวน็อตต่างๆ กระจกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้แผงประตูก็จะเป็นสีแดง อ่ะ ที่เปิดด้านในก็เป็นสีเทาเมทัลลิก ตรงนี้เป็นสีดำ สนใจทักเข้ามาได้เลย เนี่ยค่ะ กระจกนะคะอ่ะเปิดมามีไฟนะคะ กระจกเปิดมามีไฟ มีไฟนะคะ ตรงกลาง แล้วก็มีไฟด้านหน้า มีไฟตรงกลาง มีไฟด้านหน้า เบาะจะเป็นแบบ อ่า แมนนวลนะคะ เบาะเป็นแมนนวลนะ ได้หน้าจอ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทรถนะคะ เป็นปุ่ม push start ค่ะ ได้ปุ่ม push start เนี่ยค่ะ หน้าจอเลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหกโล เนี่ยค่ะ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลนะคะ อ่ะ มันบอกว่าเราเปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบสามมิตินะคะ ก็จะมีเห็นแบบเป็นภาพเนาะ เราเปิดประตูทิ้งไว้ อ่ะ เดี๋ยวลดเสียงก่อน เพราะว่าบางทีน้ำหนึ่งรีวิวแล้วก็แบบว่า <laughs> เปิดเพลงในในรถ แล้วแบบติดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ YouTube นี่ติดลิขสิทธิ์ด้วย อ่ะ อันนี้ก็คือหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องกล้องถอยนะคะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ อ่ะ นี่ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็จะมีเป็นแบบเหมือนเป็นคูบ็อกนะคะ อ่ะ แล้วก็เปิดตรงนี้นะคะ ก็มี อ่ะ ช่องใส่เก็บเอกสารต่างๆ เนี่ยค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ รถภายในนะคะ สีดำ สนใจยังไงทักเข้ามาได้ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ นี่ แผงประตูนะคะ ดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ให้ดูล้อด้านหน้า นี่ค่ะ โฉมด้านหน้า การันตีสภาพเดิมค่ะพี่ขา คันนี้เท่าที่ดูอาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ก็ในเอ่อร่องรอยต่างๆไม่มีเลยนะ ที่ที่ดูอาจจะมีแบบรอยขีดข่วนเขาเรียกว่าอะไรขนแมว อ่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน นี่ค่ะ มาเริ่มจากแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง อ่ะ ก็ยังคงสภาพเดิมสวย ด้านข้างนะคะ พวกตัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะ อ่า ไฟด้านหน้าไฟเดิมนะ ด้านหน้าไฟเดิม คานด้านหน้า คานหม้อน้ำด้านหน้า แผ่นเพจนะคะ เนี่ยมกอยู่ครบชัดเจน ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงาน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาค่ะนะคะ เป็นเครื่อง Isuzu ดี ดี ไอ Blue Power ค่ะ อันนี้คือห้องเครื่องด้านหน้า การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z X Series เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท คันนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ใครที่กำลังมองหารถกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่ง X Series นะคะ เป็นตัว X Series เลยนะคะ เป็นตัวพิเศษ รอบคันใหม่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลค่ะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ค่ะพี่ขา เครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวด สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาถือว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ยังไม่น้อยอยู่นะคะ สนใจยังไงทักมาค่ะ เป็นรถใช้งานค่ะ ขับมือเดียวด้วยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์นะคะ มีเอ่อ warranty หลังการขายให้ มีบริการฉุกเฉินให้ฟรี หนึ่ง ปี แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ ถึง สอง ปีด้วยกัน สนใจทักเข้ามาค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ